อาร์เซน่อลเจอปัญหาหนักก่อนบิ๊กแมตช์พรีเมียร์ลีกสุดสัปดาห์นี้กับลิเวอร์พูลเมื่อทีมอาจจะขาดนักเตะถึง 7 คนที่บาดเจ็บและติดโทษแบน โดยล่าสุดริคาร์โด คาลาฟิออรีกองหลังทีมชาติอิตาลีเดี้ยงเพิ่มไปอีกคน หลังจากที่มิเกล อาร์เตต้านำทัพปืนใหญ่เปิดบ้านเฉือนชนะชัคตาโดเนต 1-0 ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเมื่อวันอังคารที่ผ่านมา ก็ดูเหมือนว่าทีมจะมีปัญหาใหญ่ตามมาเพราะตอนนี้นักเตะบาดเจ็บเพิ่มขึ้น โดยคาลาฟิออรีโดนเปลี่ยนตัวออกและยังไม่รู้ว่าอาการหนักแค่ไหน วันอาทิตย์นี้อาร์เซน่อลมีเกมใหญ่ที่ต้องเปิดบ้านรับมือทีมจ่าฝูงอย่างลิเวอร์พูล แต่ตอนนี้ดูท่าว่าพวกเขาอาจจะต้องเล่นโดยขาดนักเตะไปถึง 7 คนด้วยกัน วิลเลียมซาลิบาแนวรับตัวเก่งโดนแบน ส่วนคนอื่นๆที่เจ็บแน่ๆก็มีทาเคฮิโรโทมิยาสุที่เจ็บหัวเข่า และคีแรนเทียนี่เจ็บต้นขา มาตินโอเดการ์ดกัปตันทีมก็ยังไม่แน่ว่าจะฟิตทันเพราะเจ็บที่เท้าอยู่ โอกาสลงก็น้อยมาก ส่วนบูคาโยซาก้าและเยเรียนทิมเบอร์ก็ต้องลุ้นกันหน่อยว่าจะหายทันลงเจอกับลิเวอร์พูลไหม งานนี้อาร์เตต้าต้องทำการบ้านหนักแน่ แฟนๆอาร์เซน่อลมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้าง คอมเมนต์บอกกันด้วยนะ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปจนจบ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้พวกเราด้วยนะ ขอบคุณค่ะ